วันนี้คนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ สายตามัวหรือว่าพร่า วันนี้จะเป็นสูตรของจักษุแพทย์ ที่ใช้ในการปรับปรุงสายตา มาตั้งแต่ทศวรรษที่ 60 นะคะ ทำไมถึงรู้นะหรอ ก็เพราะว่า จากข้อมูลที่เขาวิจัยนะคะ นายแพทย์ชาวรัสเซียชื่อ Vladimir Filatov ได้อุทิศตนของเขาในการปรับปรุงสายตาโดยรักษาตามวิธีธรรมชาติ เป็นวิธีแพทย์ทางเลือกในทศวรรษที่ 60 นะคะ ในการใช้ว่านหางจระเข้ในการปรับปรุงสายตาให้ดีขึ้น ก่อนที่เราจะไปใช้แว่น คนที่ยังไม่ได้ใช้แว่นเลย ยังไม่มีปัญหาสายตาเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้แว่นเลยก็ได้ เพราะว่าว่านหางจระเข้มีวิตามิน A D F โพแทสเซียม แล้วก็สังกะสี มันจะช่วยปรับปรุงสายตาให้ดีขึ้น วิธีทำสูตรนี้เพื่อจะกินนะคะ ก็คือให้เราหาว่านหางจระเข้สดมา 1 ก้านนะคะ แล้วก็ไปล้างให้สะอาด ใช้เฉพาะเจวุ้นข้างในนะคะ เอาไปล้างก่อนปอกแล้วก็ขูด แล้วก็เอาไปต้มจนเดือดเป็นฟองแบบนี้ ที่สำคัญนะคะ เมื่อเดือดเป็นฟองแบบนี้แล้วให้เราเก็บใส่ภาชนะ จะเป็นขวดหรือเป็นจานก็แล้วแต่ ให้นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น อย่างน้อย 7-12 วัน ที่เราต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเพราะว่าจะให้ว่านหางจระเข้เนี่ยสร้างไบโอเจลซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของสายตานะคะ พอเราออกมาแบบนี้เราก็จะมาผสมกับถั่ว ของฝรั่งอาจจะใช้เป็นวอลนัทของเรา อันนี้เราใช้ถั่วลิสงนะคะ เพราะว่าถั่วจะมี ฤทธิ์ เพราะว่าถั่วมีวิตามิน B สูงนะคะ ช่วยฟื้นฟูความจำและบำรุงสมอง ถ้าเรารับวิตามิน B ไม่พอเนี่ย ตาจะอักเสบแดงและระคายเคืองง่าย แล้วก็มะนาว 2 ลูก น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวสูตรจะแปะไว้ข้างในอีกทีนะคะ อันนี้เป็นการรักษาซึ่งใช้กินวันละ 1 ช้อนโต๊ะก่อนมื้ออาหาร ครึ่งชั่วโมง ได้ทั้งเช้าและเย็น คือเราหลังจากที่เราผสมทุกอย่างแล้ว เราก็ปั่นให้รวมกันแบบนี้ แล้วก็เก็บจะเป็นขวดมีฝาปิดหรืออะไรก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ให้บริโภค อีกครั้งนะคะ ให้บริโภคก่อนอาหาร 1 ช้อนโต๊ะ 1 มื้ออาหาร เช้าและเย็น มันจะทำให้สุขภาพองค์รวมของดวงตาดีขึ้นค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติฟื้นฟูดวงตาที่อยากแนะนำให้กินนะคะ
ก็ เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีรส ถั่ว แล้วก็มีรสของ ว่านหางจระเข้นิดหน่อยกินได้เป็นเครื่องดื่มบำรุงสายตาที่อยากจะแนะนำกันนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ต่างประเทศเขาทำแล้วแบบ เขาบอกว่า กินประจำแล้วเห็นผลปรับปรุงสายตาให้ดีขึ้น เป็นเครื่องดื่มที่บำรุงสายตาที่แบบแนะนำให้กินกันเลยนะ เพราะว่า เป็นสูตรของต่างประเทศที่เขา นิยมทำกันแล้วก็กินประจำมันจะช่วย ปรับปรุงสายตาให้ดีขึ้นสำหรับเน้นเลยสำหรับคนที่ใช้ตาเยอะ ยิ่งปัจจุบันนี้โทรศัพท์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ต iPad iPod หรืออะไรก็แล้วแต่ ใช้สายตาทั้งนั้น ลองคิดดูว่า ถ้าวันหนึ่งสายตามันแย่ไหมต้องคิดอะมันแย่ลงทุกวันจริงๆ ฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่จะปรับปรุงแล้วก็ พยายามให้มันดีขึ้น ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้กินอะไรเลย ซึ่ง จะบอกว่าวิตามินอื่นๆที่ถ้าใครกินเป็นวิตามินเสริมบำรุงสายตาหรือว่า ตัวอื่นๆที่แบบจะเป็นผงเป็นชงอะไรก็แล้วแต่ก็ ทำประจำนะคะแล้วกินประจำแล้วถ้าสักพักหนึ่งเดือนหนึ่งปีนึงไม่ได้ผลก็ลองเปลี่ยนใช้อย่างอื่น แต่นี่เป็นสูตรที่แบบ เขาว่าเด็ดจริงนะ แล้วก็ ที่สำคัญหาง่ายและชิปคือถูกด้วยหาง่ายด้วยและ แนะนำเลยอันนี้บำรุงสายตา ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วยังไงมาบอกผลกันบ้าง วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มาดูแลสุขภาพและผิวด้วยสูตรธรรมชาติแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ